สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกครั้งในรายการฮีลใจธรรมะ พอดแคสต์ที่จะพาคุณไปถอดรหัสความสำเร็จและค้นพบความหมายที่แท้จริงของชีวิตครับ วันนี้ผมมีหัวข้อที่ผมเชื่อว่าจะสัมผัสใจใครหลายๆคนที่กำลังเผชิญกับปัญหาชีวิตติดขัดขาดคนช่วยเหลือหรือรู้สึกว่าไม่มีผู้อุปถัมภ์นั่นคืออานิสงส์ให้ข้าวหมาจรจัดเปิดประตูโชคลาภแก้ปัญหาติดขัดมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูซึ่งเป็นแก่นแท้ที่จะช่วยแก้ปัญหาชีวิตติดขัดขาดคนช่วยเหลือและมอบความหวังว่าความเมตตาที่เรามอบให้ผู้อื่นจะย้อนกลับมาช่วยเหลือเราในยามลำบากครับ ท่านผู้ฟังครับในชีวิตของเรานี้บางครั้งเราก็รู้สึกว่ามันไม่ง่ายเลยใช่ไหมครับเราอาจจะกำลังเผชิญกับปัญหาต่างๆทั้งเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความสัมพันธ์เราพยายามแก้ไขด้วยตัวเองแต่บางครั้งก็รู้สึกว่ามันติดขัดไปหมดเหมือนกับว่ามีกำแพงบางอย่างกั้นขวางอยู่ เราอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจไม่มีใครยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือไม่มีใครคอยอุปถัมภ์ค้ำชูเราในยามที่เราลำบาก แล้วเราก็เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมชีวิตของเราถึงเป็นแบบนี้ทำไมคนอื่นถึงมีคนคอยช่วยเหลือมากมายทำไมเราถึงไม่มีใครช่วยเลย เราอาจจะคิดว่าต้องทำบุญใหญ่ๆเท่านั้นถึงจะได้รับอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่กลับมา แต่คุณเคยคิดไหมครับว่าการกระทำเล็กๆน้อยๆที่ดูเหมือนไม่มีความสำคัญเช่นการให้ข้าวหมาจรจัดจะสามารถเปิดประตูโชคลาภแก้ปัญหาชีวิตติดขัดและทำให้เรามีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูได้จริงหรือ วันนี้ครับผมจะพาคุณไปไขข้อสงสัยนี้และทำความเข้าใจถึงอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่จากการกระทำที่ดูเหมือนเล็กน้อยนี้เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้คุณทำความดีกับสัตว์ที่ด้อยโอกาสและมอบความหวังว่าความเมตตานี้จะย้อนกลับมาช่วยเหลือเราในยามลำบากครับ ท่านผู้ฟังครับในทางพระพุทธศาสนาได้สอนเรื่องเมตตาธรรมและทานบารมีต่อสัตว์ผู้ยากไร้ไว้ครับซึ่งเชื่อกันว่าเป็นบุญที่ส่งผลเร็วและเห็นผลชัดเจนในชีวิต วันนี้ผมจะพาคุณไปสำรวจว่าการให้ข้าวหมาจรจัดนั้นมีแก่นธรรมะใดซ่อนอยู่และทำไมจึงสามารถนำพาโชคลาภและการอุปถัมภ์มาสู่ชีวิตของเราได้ครับ ในตอนที่แล้วเราได้เปิดประเด็นถึงปัญหาชีวิตติดขัดและคำถามที่ว่าทำไมเราถึงไม่มีใครช่วยไปแล้วนะครับในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกถึงแก่นของธรรมะที่พูดถึงเรื่องนี้ครับนั่นคือเมตตาธรรมและทานบารมีต่อสัตว์ผู้ยากไร้ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่จะช่วยให้เราเข้าใจถึงอานิสงส์ของการให้ข้าวหมาจรจัดครับ ขอเริ่มต้นด้วยการทำความเข้าใจคำสำคัญสองคำนี้กันก่อนนะครับ เมตตาธรรม คือความปรารถนาดี ความเป็นมิตรที่อยากให้ผู้อื่นรวมถึงสัตว์มีความสุข ปราศจากทุกข์ภัย เป็นหนึ่งในพรหมวิหารสี่ที่เราได้พูดถึงกันไปแล้วครับ ทานบารมี คือการบำเพ็ญทานหรือการให้การแบ่งปันสิ่งของต่างๆไม่ว่าจะเป็นอาหาร น้ำ ที่อยู่อาศัย หรือแม้แต่ความรู้ เพื่อเกื้อกูลผู้อื่น การให้ทานเป็นการสร้างบุญกุศลที่สำคัญอย่างหนึ่งในพระพุทธศาสนาครับ เมื่อเราให้ข้าวหมาจรจัด นั่นหมายถึงเราได้บำเพ็ญทั้งเมตตาธรรม และทานบารมีไปพร้อมๆกันครับ หะสอง สัตว์ผู้ยากไร้ ผู้ที่เราควรเมตตาเป็นพิเศษ ในทางพระพุทธศาสนา สัตว์ผู้ยากไร้ สัตว์ที่ไม่มีเจ้าของ สัตว์ที่อดอยาก หรือสัตว์ที่ถูกทอดทิ้ง ถือเป็นผู้ที่ควรได้รับความเมตตาเป็นพิเศษครับ ไม่มีที่พึ่ง สัตว์เหล่านี้ไม่มีใครคอยดูแล ไม่มีอาหารกิน ไม่มีที่อยู่อาศัย และต้องเผชิญกับความยากลำบากต่างๆในชีวิต ความเดือดร้อนที่เห็นได้ชัด ความทุกข์ทรมานของสัตว์เหล่านี้เห็นได้ชัดครับ เมื่อเราเห็นแล้วเกิดความสงสาร อยากช่วยเหลือ นั่นคือจิตที่ประกอบด้วยเมตตาและกรุณาครับ บุญที่ส่งผลเร็วและเห็นผลชัดเจน การทำบุญกับสัตว์ผู้ยากไร้ โดยเฉพาะการให้ชีวิต หรือให้สิ่งที่จำเป็นต่อชีวิต เช่น อาหารและน้ำ เชื่อว่าเป็นบุญที่ส่งเร็ว และเห็นผลชัดเจนในชีวิตของเราครับ บุญจากการให้ชีวิต การให้อาหารแก่สัตว์ที่กำลังอดอยาก เปรียบเสมือนการต่อชีวิตให้เขา ซึ่งถือเป็นบุญใหญ่ บุญจากจิตเมตตา การกระทำที่มาจากจิตใจที่เปี่ยมด้วยเมตตา ย่อมเป็นบุญที่บริสุทธิ์ และมีอานิสงส์มาก การส่งผลของกรรม ในทางพระพุทธศาสนา เชื่อว่ากรรมที่เราทำ ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่ว ย่อมส่งผลกลับมาหาเราเสมอครับ การให้ความช่วยเหลือผู้อื่นที่กำลังลำบาก ก็จะส่งผลให้เราได้รับความช่วยเหลือเมื่อยามที่เราลำบากเช่นกัน การทำบุญที่ทำได้ง่าย ใกล้ตัว และเห็นผลในใจทันที การให้ข้าวหมาจรจัดเป็นการทำบุญที่ทำได้ง่ายมากครับ ไม่ต้องใช้เงินมากมาย ไม่ต้องเดินทางไปที่ไหนไกล และเราสามารถทำได้ในชีวิตประจำวันของเราครับ ใกล้ตัวเราสามารถพบเห็นหมาจรจัดได้ทั่วไปตามข้างถนนหรือตามแหล่งชุมชนต่างๆ ทำได้ทันที เมื่อเราเห็นเราก็สามารถให้ความช่วยเหลือได้ทันที เห็นผลในใจทันที เมื่อเราเห็นสัตว์ที่เราให้อาหารกินจนอิ่ม และมันมองมาที่เราด้วยแววตาที่ขอบคุณ เราจะรู้สึกถึงความสุขและอิ่มเอมใจในทันทีครับ ความสุขนี้แหละคือผลตอบแทนแรกที่เราได้รับ ดังนั้นแล้วแก่นของธรรมะจึงสอนให้เราเข้าใจว่าการทำบุญไม่ได้จำกัดอยู่แค่การทำบุญใหญ่ๆที่วัดเท่านั้นครับแต่การทำบุญด้วยเมตตาธรรมและทานบารมีต่อสัตว์ผู้ยากไร้ก็เป็นการสร้างบุญใหญ่ที่มีอานิสงส์มากเช่นกันและเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถทำได้ในชีวิตประจำวันของเราครับ ในตอนที่แล้วเราได้เข้าใจถึงแก่นของเมตตาธรรมและทานบารมีต่อสัตว์ผู้ยากไร้แล้วนะครับในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกถึงอานิสงส์ที่เชื่อว่าจะเกิดขึ้นจากการให้ข้าวหมาจรจัดซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้ครับ ห้าสี่อานิสงส์ที่เชื่อจะเกิดขึ้น หนึ่ง เปิดประตูโชคลาภและโอกาสที่ดี เชื่อกันว่าการทำบุญด้วยการให้ชีวิตหรือให้สิ่งจำเป็นต่อชีวิตแก่สัตว์ที่กำลังอดอยากจะเป็นการเปิดประตูโชคลาภและโอกาสที่ดีในชีวิตของเราครับ สิ่งดีๆเข้ามาเมื่อเราให้ทานด้วยจิตเมตตาจิตใจของเราจะเปิดกว้างและพร้อมที่จะรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นโอกาสในหน้าที่การงานโอกาสในการลงทุนหรือโอกาสในการพบเจอผู้คนดีๆ ปัดเป่าอุปสรรคบุญจากการให้ทานจะช่วยปัดเป่าอุปสรรคและปัญหาต่างๆที่ติดขัดในชีวิตให้คลี่คลายลงได้ง่ายขึ้นเหมือนมีพลังงานบางอย่างมาช่วยผลักดันให้เราก้าวข้ามปัญหาไปได้ครับ สอง แก้ปัญหาติดขัดและพลิกวิกฤตเป็นโอกาส หลายคนที่เคยประสบปัญหาชีวิตติดขัดมักจะพบว่าเมื่อพวกเขาหันมาทำบุญด้วยการให้ข้าวหมาจรจัดปัญหาเหล่านั้นก็เริ่มคลี่คลายลงอย่างน่าอัศจรรย์ครับ พลังของจิตเมตตาเมื่อเรามีจิตเมตตาจิตใจของเราจะสงบและมีพลังครับพลังนี้จะช่วยให้เรามีสติและปัญญาในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างชาญฉลาด เหตุปัจจัยที่ดีการทำบุญเป็นเหตุปัจจัยที่ดีที่จะนำพาผลที่ดีมาให้ครับ เมื่อเราสร้างเหตุปัจจัยที่ดีปัญหาก็จะลดลงและวิกฤตก็จะกลายเป็นโอกาสได้ครับ สาม มีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูและช่วยเหลือในยามลำบาก นี่คืออานิสงส์ที่หลายคนอยากจะได้รับมากที่สุดครับคือการมีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลในยามเราลำบาก กฎแห่งกรรมตามกฎแห่งกรรมเมื่อเราช่วยเหลือผู้อื่นที่กำลังลำบากบุญนั้นจะส่งผลให้เราได้รับความช่วยเหลือเมื่อยามเราลำบากเช่นกันครับ มิตรที่ดีเราอาจจะได้พบเจอมิตรที่ดีผู้ใหญ่ที่เมตตาหรือผู้ร่วมงานที่คอยสนับสนุนซึ่งคนเหล่านี้จะเป็นเหมือนคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูเราในชีวิตครับไม่ว่าเราจะทำสิ่งใดก็จะมีคนคอยยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเสมอ พลังงานบวกการให้ความเมตตาแก่สัตว์จะสร้างพลังงานบวกในตัวเราและรอบตัวเราครับพลังงานบวกนี้จะดึงดูดคนดีๆเข้ามาในชีวิตของเรา สี่ เสริมสุขภาพกายและใจให้แข็งแรง นอกจากอานิสงส์ทางด้านโชคลาภและการอุปถัมภ์แล้ว การให้ข้าวหมาจรจัดยังส่งผลดีต่อสุขภาพกายและใจของเราโดยตรงครับ ความสุขใจ การเห็นสัตว์ที่เราช่วยเหลือมีความสุข อิ่มท้อง จะทำให้เราเกิดความสุขใจ ความอิ่มเอมใจ ซึ่งเป็นการบำบัดจิตใจที่ดีที่สุด ลดความเครียด การทำความดีด้วยจิตเมตตาจะช่วยลดความเครียด ความวิตกกังวล และทำให้เรามีความสุขในชีวิตประจำวันมากขึ้น จิตใจเบิกบาน เมื่อจิตใจเบิกบาน ร่างกายของเราก็จะแข็งแรงตามไปด้วยครับ ท่านผู้ฟังครับ อานิสงส์เหล่านี้ไม่ได้เกิดจากการอ้อนวอนขอพรครับ แต่เกิดจากการกระทำของเราเองด้วยจิตใจที่เปี่ยมด้วยเมตตาครับ การให้ข้าวหมาจรจัดจึงเป็นมากกว่าการให้อาหารสัตว์ แต่เป็นการสร้างบุญใหญ่ที่เปิดประตูสู่โชคลาภ การแก้ไขปัญหา และการมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูในชีวิตของเราครับ ในตอนที่แล้วเราได้เรียนรู้อานิสงส์ของการให้ข้าวหมาจรจัดไปแล้วนะครับ ในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกถึงข้อคิดที่สำคัญที่สุดของตอนนี้ นั่นคือ เมตตาคือต้นทุนที่ดีที่สุดของชีวิตครับ ข้อคิด หนึ่ง ความเมตตาสร้างสายสัมพันธ์ที่มองไม่เห็น ท่านผู้ฟังครับ การที่เราให้ความเมตตาแก่สัตว์ผู้ยากไร้ ไม่ใช่แค่การให้อาหารครับ แต่เป็นการสร้างสายสัมพันธ์ที่มองไม่เห็นกับสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นครับ พลังงานแห่งความรัก เมื่อเรามอบความรักให้ใครก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์ พลังงานแห่งความรักนั้นจะส่งกลับมาหาเราเสมอ ความผูกพันทางใจ เราอาจจะไม่ได้รับคำขอบคุณจากสัตว์เหล่านั้นโดยตรง แต่แววตาของพวกมันที่มองมาที่เราด้วยความไว้วางใจ และความสำนึกบุญคุณ ก็เพียงพอที่จะทำให้เราอิ่มเอมใจแล้วครับ สอง การให้คือการได้รับที่ยิ่งใหญ่กว่า พระพุทธเจ้าทรงสอนว่ายิ่งให้ยิ่งได้ครับ และการให้ที่ดีที่สุด คือการให้ด้วยจิตที่บริสุทธิ์ไม่หวังสิ่งตอบแทน การส่งเสริมความช่วยเหลือแก่ผู้อื่น ความสุขจากการที่เราได้เห็นผู้อื่นพ้นทุกข์ หรือได้รับความสุข เป็นความสุขที่บริสุทธิ์และยั่งยืนกว่าความสุขจากการได้รับครับ บุญคือสิ่งที่ติดตามตัวเรา ทรัพย์สินเงินทองเป็นของนอกกาย แต่บุญกุศลที่เราสร้างไว้ด้วยจิตเมตตาต่างหาก ที่จะติดตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติ สาม กรรมคือสิ่งที่เราสร้างเอง สิ่งที่เราทำในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่ว ย่อมส่งผลกลับมาหาเราในอนาคตครับ สร้างกรรมดี เมื่อเราสร้างกรรมดีด้วยการให้ความเมตตาแก่ผู้อื่น ผลของกรรมดีก็จะย้อนกลับมาช่วยเหลือเราเมื่อยามที่เราลำบาก แก้กรรม การที่เราทำความดีอยู่เสมอ เป็นการแก้กรรมหรือลดวิบากกรรมที่เราเคยทำไว้ในอดีตได้ด้วยครับ ท่านผู้ฟังครับ เราได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของตอนนี้แล้วนะครับ ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา เราได้เรียนรู้ถึงอานิสงส์ของการให้ข้าวหมาจรจัดที่ดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่กลับมีพลังมหาศาลในการเปิดประตูโชคลาภแก้ปัญหาชีวิตติดขัด และทำให้เรามีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูครับ เราได้เข้าใจแล้วว่า หัวใจสำคัญอยู่ที่เมตตาธรรม และทานบารมีต่อสัตว์ผู้ยากไร้ และบุญที่ส่งผลเร็วและเห็นผลชัดเจนในชีวิต ผมอยากให้คุณจำข้อคิดส่งท้ายของตอนนี้ไว้ในใจนะครับ เหมือนคนที่ไร้ร้อย ในวันที่ชีวิตรู้สึกติดขัดไร้หนทาง จงเริ่มต้นด้วยเมตตาเล็กๆน้อยที่คุณทำได้ เช่น การให้ข้าวแก่หมาจรจัดผู้ยากไร้ เพราะเมตตาคือต้นทุนที่ดีที่สุดของชีวิต ที่จะเปิดประตูสู่โชคลาภนำพาผู้คนที่ดีเข้ามา และเป็นแสงสว่างนำทางให้คุณก้าวผ่านทุกอุปสรรคไปได้ จงเชื่อมั่นในพลังแห่งการให้ เพราะมันจะย้อนกลับมาหาคุณเสมอ ท่านผู้ฟังครับ ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การได้อันดับหนึ่งครับ แต่อยู่ที่การที่เราสามารถมอบความสุขและความเมตตาให้กับสิ่งมีชีวิตรอบตัวเราได้ครับ และเมื่อเราทำได้แล้ว เราก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข ความอิ่มเอมใจ และความสงบในจิตใจครับ ก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้ ผมขอให้คุณลองหายใจลึกๆ และน้อมนำบทเรียนจากตอนนี้ไปปรับใช้ในชีวิตนะครับ ลองเริ่มต้นจากการให้ข้าวหมาจรจัดสักวันละมื้อ หรือช่วยเหลือสัตว์ที่ด้อยโอกาสตามกำลังของคุณครับ คุณอาจจะพบว่าการใช้ชีวิตอย่างมีสติและไม่ประมาท พร้อมกับมีเมตตาต่อเพื่อนร่วมโลก คือหนทางสู่ความสุขและความสำเร็จที่แท้จริงครับ และถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้